สี่
มันฝากอันนี้เนาะเก็บ่การหัว
อาสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้พามาเบิ่งเอ่อเพิ่นเฮ็ดงานตรุษจีน อยู่อัน Udon เส้นทางอัน เส้นทางอันนี้หยังสิไปนี่สิไปทุ่งศรีเมืองหั้นแหละคันไปตามตรงไปนี่มันไปอันนั้นน่ะสี่แยกหอนาฬิกาเนาะเนาะเขาเจ้านี่นะหรือว่ามันเบิดงานมันเบิดแล้วหรือว่าจั่งใดเนาะคือสิเบิดแล้วบ่หรือว่าเฮ็ดใหม่ปกติช่วงตรุษจีนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อเที่ยวเขาเจ้าเดะ
สี่โมงพี่น้อง
อืม
มื้อนี้มื้อเที่ยวเขาเจ้า
ไปหาแต่สองโมง เขาจะกำลังจัดห้าน
อืม
นอนดึกนั่น
มื้อเที่ยวเนาะนี่
เออ หาแต่จัดห้าน
ปกติ ข้าพเจ้าก็ได้รับอั่นคำแนะนำจาก เอฟ ซี เพิ่นว่าทางหน้านี่บ่แม่นบ่แม่นห้าแยกหอนาฬิกาเพิ่นว่าผู้เขาเจ้ารู้จักเพิ่นเนาะเพิ่นรู้จักดี มันแม่นสี่แยกซื่อๆแต่ว่าหอนาฬิกาบ่แม่นหอนาฬิกาแท้ๆหั้นอยู่อยู่อั่นห้าแยกอันอันราชภัฏพู้นแม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาอนุสาวรีย์อั่น
มันแหล่ลากมันยาง
เอาอนุสาวรีย์กรมหลวงโยธาเนาะมาใส่
ถ่ายรูปเบื้อง
แล้วเพิ่นก็เลยย้าย
อีเนี่ย
อืมเลย
เพิ่นก็เลยได้ย้ายหอนาฬิกาหั้นมา มาไว้นี้แล้วหันเป็นอนุสาวรีย์
แช่
อ่าอันนั้นเลยอนุสาวรีย์กรมหลวงโยธากรมกรมหลวงโยธาหั้นน่ะกระทรวงโยธาเป็นสมัยตะกี้เขาเอิ้นกรมหลวง
ออก
หลวงเนาะ
ออกไปบ้าง
นี่นะเพราะว่าอธิบายที่ถูกหรือผิดหั้นก็เว้าตาม เอฟ ซี เพิ่น
ก็เป็นอันชื่อ
ผู้ เพิ่นผู้รู้เพิ่นแนะนำเด้อท่านผู้ชม
เสื้อสีแดงย่างที่โบบีนี่สิ
หั้นน่ะบัดนี้อยู่นี่เพิ่นปิดทางแล้วก็สิได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งพู้นแหละแถวอั่นแถวนั้นพู้นแหละแถววัดเด้อวัดจีนเด้อมีวัดจีนอีกอันนี้เพิ่นปิดทางมื้อเว้นซื่อนี่ตอนนี้ตอนสองโมงเนาะตอนสองโมงเพิ่นก็เลยว่าเปิดให้อันนี้เห็นนะเปิดให้เบิ่งนี่นะบัดนี้มาค่ำละเพิ่นก็ปิดทางอันนี้เพิ่นเอาอันนั้นมาปิดไว้หมดแล้วอืมมื้อแลงค่อยมาอยากเบิ่งมาย่างเลาะเบิ่งอืมสิพาแวะเข้าไปถนนโพสีพุ่นล่ะบัดนี้เมื่อกี้ถนนนี่หยังน้อลืมอีกแล้วถนนน่ะอืม
ก็คือว่าแม่นคนจีน
นี่ถนนโพสีบัดนี้เลี้ยวมาหาถนนโพสี นี่ ถนนโพสีแล้วก็เลี้ยวไปแล้วจะไปเจอ ไปเจอห้าแยกอันน้ำพุ กินห้าแยกน้ำพุเด้อ ห้าแยกน้ำพุแล้วอยู่อยู่ขวามือห้าแยกน้ำพุมัน
ร้านขายเกิบ
ก็มีห้าแยกเขาเอิ้นห้าแยกกรมหลวง กรมหลวงโยธาธิการนี่แหละเด้ออ่านได้เว้าผิดขอโทษ ท่านผู้ชม นี่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำ มีคำเห็นแนะนำมาก็เว้าตาม เพิ่นเนาะไปหน้านี่จะไปหา อันห้าแยก ห้าแยกอันน้ำพุ เนาะ ห้าแยกน้ำพุ
ไปซื้อนม
ห้าแยกน้ำพุทางหน้ามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อ มื้อเที่ยวของ อันชาวจีนเนาะเป็นมื้อ เนาะเขาเรียกว่าปีใหม่จีนมันก็มีสามมื้อคล้ายๆกับของ
ตอนเนาะไปกิน
ของลาวของไทยเฮาแหละ มื้อนี้เป็นมื้อเที่ยวเพิ่นให้เที่ยวเมื่อวานนี้มื้อไหว้ เนาะ
รักรัก
มื้อนี้มื้อเที่ยวมื้อนี้มีแต่ให้เที่ยวแล้วนุ่งเครื่องงามๆท่องเที่ยว แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่สมัยข้าพเจ้าน้อยๆนี่โอ้ยคน
เรียกเสือสีแดงเพื่อได้น้อย
คนจีนนี่นุ่งเครื่อง งามละนุ่งเครื่องแข่งกันละ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันบ่ปานใดแล้วมันก็เลยว่า แล้วแต่อุปเนาะอัตนาศัยหั่นน่ะ ก่อนสมัยข้าพเจ้าสิบสี่ สิบห้าปีนี่เบิ่งสะอ่อน อันนั้นสาวจีนหนุ่มน้อยจีนให้เจ้านุ่งเครื่องมีแต่ผู้งามๆเวียดเถาะเวียดนามนี่แฮงนุ่งอันงาม
กิน
ไหมเรือมาบมาบพุ่นนุ่งอัน สุดเวียดนามเพิ่นหั่นน่ะ เนาะ อันนี้ เดี๋ยวนี้มัน
เอาเส้นนี้
เศรษฐกิจมันบ่อยากปานใดแล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ดตาม อัธยาศัยความสามารถของ ของไผของลาวเนาะ
เข้าหาแต่อิ่ม
บอกสีฮอดแล้วนี่กินอีกกินเกี๊ยวเปล่า
อืม อันนี้ ตามเส้นทางจะมีอันป้าย
หน้าเพื่อนเดียว
ป้ายสีแดงเนาะ ที่ว่าป้ายโฆษณาสีแดงหมายถึงว่า แต่ละห้างห้างต่างๆเพิ่นมา อวยไสให้พรแก่ท่าน
หน้าเขากินอย่างนี้แม่ทายา
นะนะแก่หมดทุกคนท่านผู้ชมต่างๆนี่แหละ
ทายานก
ให้มีแต่ความสุข มั่งมีสีสุข เงินทองไหลมาเทมานะเพิ่นว่าซั่นเอาไป
อ่ะ เอาดิกี้ละน้ำพญานาคค่ะ
แล้วแต่บอนเพิ่นสิอวยพรนั่นน่ะให้ มีแต่คำอวยพรว่าล่ะอันป้ายแดงๆอยู่เทิง
หน้าเดี๋ยว
อยู่เทิงหัวนี่น่ะ อันนี้ แต่เราเป็นภาษาจีนแต่ว่าแปลออกมาเนี่ยว่ากิจการ ค้าเจริญรุ่งเรืองเห็นบ่ อันนี้แปลออกมาจากภาษาจีน
เพื่อนเพื่อน
อันนี้เงินทองไหลมา ไหลมาเทมาเห็นบ่ตัวนี้นะ อุดรแกข้าวต้มเพิ่มพูนเนาะเงินทองไหลมาเทมา กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองแปลว่าแปลออกมาจากภาษาจีนนะ แปลว่าห้างห้างร้านอาหารอาหารต่างๆ เพิ่นได้อวยชัยให้พรแก่ ทุกๆท่านท่านแหละว่าที่ว่าเดินทางนำเส้นทางนี้ อืมนั่นนะ
ก็นอนบ่
นี้ นี่ค่อยว่า ให้เบิ่งไปเบิ่งไปเนาะ ไปส่งไป
ไปน้ำเหรอไปน้ำมา
จักหน่อยสิได้เห็นได้สิได้เห็นสิงโตแล้วได้สิกินนมจังได อืม
เป็นภาคกินน้ำใช่มันคือกินได้
นี่นะ สิเบิ่งสิงโตได้นี่นะ สิงโต เต้นระบำชุ่มแช่งตุ้มแช่งตุ้มแช่งนี่นะ
ใช่ไหม
จินชีหวดใช่
เปิดไมค์แล้ว
จินยี่ชวดอีจินยี่ชวดยวดใช่ ภาษา
ชิงชียู
ยูอี
จินยี่ยูอีจินนี่ชวดใช่บ่เพิ่นอวยพรเด้อภาษาจีนเด้อขอโทษเด้อคันเว้าผิดเด้อ ขอโทษชาวจีนเด้อ เว้าภาษาจีนผิดนะ เนี่ย เนี่ยตามเส้นทางโพสีนะ แม่บอกโพสีอยู่บ่ตัวนี้ก็สิ ข้าเจ้าก็เว้าผิดเว้าถูกเด้อ เบิ่งไปเบิ่งไปพูดละเจ้าไหนก็ไปวัดจีนไปไหว้ ไปไหว้วัดจีนพุ่นแล้วบาดนี่นะ อืม
มาเตรียมเปลี่ยนเครื่อง
อันนี้เงินทองไหลมาเทมาโรงพยาบาลเอกอุดรเพิ่นอวยพรเห็นบ่ สีแดงอยู่เทิงมันอ่านให้ฟังเลยผู้ใด น้ำทองน้ำทางภาษาจีนอ่านบ่เป็นแอลล่ามาอ่านดูภาษาจีนน่ะนะโอ้ยพอเฒ่าอ่านบ่เป็นเด้
เราได้ภาษาจีนนะเบิ่ง
อืม
มันตัวสิ่งเขาอยู่มันมาซื้อโบแดงมาปลูกให้เราเนี่ย
อ๋อชิงชี
ไหว้ตรุษจีนเข้าประตูฟังรถไฟเท่านั้นเห็นบ่ฟังรถไฟพุ่นเด้ จีน เพิ่นให้ไปเข้าทางพุ่นนั้นเพิ่นสิไหว้ ตรุษจีน
ปลูกแม่อยู่เพื่อนบ่มีไผเอาเต้าไม้ไปใส่
อืมนี่แหละให้ฟังฟังนี้ให้ผู้ใดที่คนตรุษจีนนะนะเด้อเห็นบ่คลินิกหมอดิ้วอวยพรร่ำรวยร่มเย็นเป็นโศกเห็นบ่เห็นบ่ร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขนี่ไอ้สิมาอวยพรมาไหว้มาเวย
มีล่ะอืม
เอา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 ให้ทีตัว
นี่ของงามโอ้ยเบียร์สุดจีนมาทานนะ
นี่เห็นไหมครับ
ว่าเอาชุดจีนมามีแต่ป้าใครไม่ได้เอาชุดจีนมา
นี่
อืมถ่ายแต่ไอล่าเลย
เบิด
นี่นะวัดจีนนะ
เบียร์
มอป้ากระทายเช็ดนี่อีก
นี่มันกินมันมีความจำทำ
อืม
แซ่บเด้
ไหว้อยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
มันออกก่อนมาให้เราจับส่งนี่ดูกำลังจอ
ป้าสิบุมีอังเปาได้ข้างป้าเอาเงินป้าป้าก็เอาเงินป้าอยู่
อืมเราพันบาท
เอาพ่อไม่เท่าคือยืมกดตลอด
ฮะ
พ่อไม่เท่าคือยืมกดตลอด
กดกดอิหยัง
เอากดอันท้ายหูไปเลย
เขาเท่าตั้งทายดิลูก
เอามันก็กดเองไม่ได้ตัวมันไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ
อ่าฮอดแล้วฮอดแล้วโชคดีโชคดี。